โครงการพัฒนาโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับโรงเรียนในโครงการครูรักษ์ถิ่น เพื่อพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบตามบริบทของเครือข่ายโรงเรียนในเขตพื้นที่ ชุมชน ท้องถิ่น กลุ่มเครือข่ายไทรโยค บ่อพลอย หนองปรือ ประกอบไปด้วยโรงเรียนจำนวน สิบเอ็ด โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนไทรโยคใหญ่ โรงเรียนบ้านท่าทุ่งนา โรงเรียนบ้านแก่งจอ โรงเรียนวัดใหม่ดงสัก โรงเรียนบ้านบ้องตี้ โรงเรียนตชด.บ้องตี้ล่าง โรงเรียนบ้านวังกระแจะ โรงเรียนพุทธวิมุตติวิทยา โรงเรียนบ้านพุพรม และโรงเรียนป่าไม้อุทิศ สิบห้า บ้านม่วงเฒ่า เปิดการสอนในระดับประถมวัยจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน ห้า โรงเรียน สภาพปัจจุบันคุณครูต่ำกว่าเกณฑ์ ครูไม่ครบชั้น ครูย้ายโรงเรียนบ่อย โรงเรียนประกอบไปด้วยนักเรียนที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ มีเด็กไทยน้อย เด็กไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์ และนักเรียนพิการเรียนร่วม จุดแข็ง จุดควรพัฒนาในด้านการบริหารจัดการ บุคลากรมีความชำนาญการในการปฏิบัติงาน มีความรับผิดชอบต่อภาระหน้าที่ มีความอดทนสูงในการปฏิบัติงาน และมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีช่วยสนับสนุนการทำงาน ในด้านการจัดการเรียนรู้ของครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนในเครือข่ายมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด Q Leadership คิว พี แอล ซี Q Learning ด้านชุมชน มีเครือข่ายสร้างความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ในด้านการจัดการเรียนการสอนในแต่ละระดับชั้น สิ่งที่ต้องการพัฒนาผู้บริหาร ครู หนึ่ง ความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานตามมาตรการคุณภาพ และตัวชี้วัดโครงการพัฒนาโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล ทั้งในด้าน คิว พี แอล ซี Q Learning Q Leadership Q Go Q Info และ Q Network สอง พัฒนาผู้บริหาร ครูพี่เลี้ยง และครู ให้มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และนำ คิว พี แอล ซี Q-Learning Q-Leadership ไปใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการ และจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ภายใต้ระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพ Q-Info สาม เพื่อนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ Active Learning เสริมสร้างห้องเรียนคุณภาพ ดังนั้น เพื่อพัฒนาโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายไทรโยคบ่อพลอยหนองปรือ ให้มีเป้าหมายในการพัฒนาโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล ตามบริบท ตามสภาพปัญหา อุปสรรค และความต้องการพัฒนาของโรงเรียน จึงได้จัดทำโครงการเรียนรู้เชิงรุก ด้วยชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อสร้างห้องเรียนคุณภาพ Q Classroom ขั้นตอนในการดำเนินงานนิเทศติดตามหนุนเสริม หนึ่ง ประสานงานกับโรงเรียนในคลัสเตอร์ และกำหนดระยะเวลาการหนุนเสริม สอง กำหนดเป้าหมายโรงเรียน และประสานห้องเรียนเพื่อลงพื้นที่ศึกษาชั้นเรียน สาม ประสานบุคลากรในคลัสเตอร์ เพื่อเข้าร่วมในการหนุนเสริม ได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา ครูวิชาการ ครูผู้สอน ครูผู้ร่วมพัฒนา หรือครูท่านอื่นๆที่สนใจในการศึกษาชั้นเรียน หรือตามที่สถานศึกษาเห็นสมควร พร้อมทั้งอธิบายกระบวนการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน โดยทางทีมหนุนเสริมได้มีการหนุนเสริมเน้นสะท้อนการคิดร่วมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กับคณะครูและผู้บริหาร ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน เน้นการเติมเทคนิควิธีการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยใช้วิธีการโค้ชชิ่ง และสัมภาษณ์นักเรียนเด็กเก่ง เด็กอ่อนเพิ่มเติม เพื่อให้ข้อมูลสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ โดยสามารถใช้คำถามที่เป็นคำถามเชิงบวก คำถามที่เป็นกัลยาณมิตร เพื่อสะท้อนผลการเรียนการสอนในชั้นเรียนของคุณครูผู้สอน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น หนึ่ง โรงเรียนในโครงการมีการรวมกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพตนเอง ตามมาตรการคุณภาพ คิว พี แอล ซี Q-Learning Q-Leadership และมีวัฒนธรรมในการทำงานเป็นทีม สอง ผู้บริหารมีทักษะการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี สร้างวัฒนธรรมการทำงานเชิงคุณภาพ สาม ครูร่วมกันจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ Q-Learning ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อสร้างวัฒนธรรมในการทำงานเชิงคุณภาพ คิว พี แอล ซี ผู้เรียนจะเกิดการเรียนรู้ตามทักษะความสามารถของแต่ละบุคคลที่มีลักษณะพื้นฐานและเป็นทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สี่ นักเรียนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามช่วงวัย และมีผลทางการเรียนที่สูงขึ้น ตลอดจนนักเรียนด้อยโอกาสได้รับการดูแลและพัฒนาเต็มศักยภาพ ทั้งในด้านความรู้ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะ ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน และทักษะอาชีพ ที่เหมาะสมกับตนเอง และนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม